ครับสวัสดีเพื่อนๆ FC เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้จะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนแหวนลูกสูบ นะครับย้ำนะครับเปลี่ยนเฉพาะแหวนนะครับเพื่อนๆของเวฟ110i นะครับ ตัว V4 นะครับเพื่อนๆ ซึ่งอายุการใช้งานของชุดปลอกสูบนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งนะครับรถคันนี้ได้มีอาการนะครับน้ำมันเครื่องหายนะครับขับมาดีๆวูบดับน้ำมันเครื่องหายมีควันดำนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปทำการวัด เพื่อเปรียบเทียบระหว่างแหวนติดรถมากับแหวน standard ที่ซื้อมาใหม่นะครับเพื่อนๆผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าระยะห่างนะครับเพื่อนๆถ้าเราล้างออกมาแล้วนะครับระยะห่างจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับปากแหวนห่างแค่ไหนถึงทำให้รถคันนี้มีอาการน้ำมันเครื่องหายนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาทำการเช็คกระบอกสูบเบื้องต้นกันก่อนนะครับเพื่อนๆด้วยการนำไฟฉายมาส่องนะครับเพื่อนๆนะครับเราได้ทำการใส่แหวนลูกสูบเข้าไปนะครับใส่แหวนเข้าไปภายในกระบอกสูบแล้วนะครับทีนี้ ผมก็จะเอาไฟฉายมาส่องดูนะครับว่า แหวนกับกระบอกสูบนะครับสนิทกันหรือไม่นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า อาจจะเป็นการเช็คยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นปลอกสูบที่ใช้งานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเราจะเช็คหา ตำแหน่งที่ลูกสูบไม่กลมนะครับหรือว่า ตำแหน่งที่มีแสงลอดนะครับระหว่างแหวนกับกระบอกสูบนะครับถ้ามีแสงลอดเมื่อไหร่เมื่อนั้นนะครับ ควันจะไหลนะครับเพราะว่าแหวนจะไม่สามารถกวาดน้ำมันเครื่องลงท้องอ่างได้หมดนะครับแหวน น้ำมันเครื่องนะครับจะลอดขึ้นไปบนห้องเผาไหม้ทำให้เกิดอาการควันไหลนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเคสไหนนะครับรั่ว บอกสูบรั่วมากๆนะครับเพื่อนๆก็นำถึงขั้นน้ำมันเครื่องไหลออกถ้อยเสียเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับเพื่อนๆอันดับแรกเลยนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเช็ค ระยะห่างของปากแหวนเดิมติดรถมานะครับอันนี้เป็นแหวนอัดตัวบนนะครับที่ติดรถมานะครับเพื่อนๆนะครับเอาเรามาดูพร้อมๆกันครับอันนี้เป็นระยะห่างของปากแหวนตัวเดิมที่ติดรถมานะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับนี่นะครับระยะห่างของปากแหวนก็ประมาณนี้พยายามโฟกัสให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆ ในมุมมองนะครับถ้ามองตอนนี้อาจจะมองว่า ปากแหวนห่างนะครับจริงๆแล้วระยะห่างของปากแหวนตัวนี้ไม่ถึงมิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆไม่ถึงมิลลิเมตรนะ แต่ว่าก็สูสีนะครับสูสีก็เกือบถึงมิลแหละนะครับแต่ไม่ถึงนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยค่าพิกัดการซ่อมก็อยู่ที่1มิลลิเมตรนะครับสำหรับระยะห่างของปากแหวนรถทุกรุ่นทุกค่ายนะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาเทียบกันกับ ปากแหวนของใหม่นะครับอันนี้เป็นปากแหวน standard ใหม่นะครับที่ไปเพิ่งไปซื้อมานะครับเพื่อนๆเรามาเทียบกันดูนะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆก็ชิดเข้ามานะครับ ถือว่าชิดเข้ามาครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเพื่อนๆครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับถ้ามุมมอง นะครับผมมองว่าผมไม่ได้เอา feeler gauge สอดนะครับผมก็มองด้วยสายตานะครับก็อยู่ประมาณ 0.20 ประมาณนี้นะครับ 0.15 0.20 มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆถ้ามองด้วยตาเปล่านะ ซึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเราเปรียบเทียบกันนะครับเพื่อนๆปากแหวนตัวบนนะครับเพื่อนๆของเดิมติดรถก็ห่างไปนิดนึงห่างกว่านี้ไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับก็จะเป็นการ วัดปากแหวนนะครับตัวที่2นะครับปากแหวนอัดตัวที่2นะครับเพื่อนๆนะครับติดรถมานะครับอันนี้เป็นแหวนติดรถนะครับแต่ว่าเป็นปากแหวนตัวที่2นะครับ ถ้าเรามองมุมนี้นะครับปากแหวนตัวที่2ถือว่าปากแหวนชิดกันเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าชิดเลยชิดเหมือนปากแหวนใหม่เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับอยู่ในค่า 0.15 ถึง 0.20 มิลลิเมตรนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับตัวนี้เป็นแหวนใหม่ตัวที่2นะครับตัวนี้เป็นแหวนใหม่นะ แหวนใหม่ตัวที่2นะครับเพื่อนๆนะครับเทียบกันเลยนะครับชัดๆนะครับเพื่อนๆนะครับอ่ะนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแหวนใหม่ตัวที่2ก็ชิดเข้ามานะครับก็ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับระหว่างแหวนตัวที่2ของเก่ากับของใหม่นะครับแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆก็สูสีกันนะครับสูสีกันนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมนะครับปากแหวนห่างแค่นี้แหละนะครับเพื่อนๆ ที่ว่าน้ำมันเครื่องสามารถหายไปได้นะครับเพื่อนๆที่เราพยายามค้นหากันอยู่นะครับเพื่อนๆปากแหวนห่างแค่นี้น้ำมันเครื่องหายนะครับเพื่อนๆ นะครับทีนี้เรามาทำการวัดแหวนลานนะครับเพื่อนๆวัดแหวนลานนะ ตัวนี้เป็นแหวนลานของเดิมติดรถนะครับเพื่อนๆก็ระยะห่างก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณ ตีไปซะสักครึ่งมิลก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสักครึ่งมิลก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เป็นแหวนลานของเดิมติดรถนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการวัดเทียบกันนะครับกับ แหวนลานตัวใหม่นะครับเพื่อนๆแหวนลานตัวใหม่นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูไปก่อนอันนี้เป็นภาพซูมขยายนะครับเพื่อนๆ นะครับไม่ใช่ภาพ แบบด้วยสายตาเรานะตัวนี้เป็น ถ่ายแล้วนะครับก็มีการซูมขยายเพื่อให้เพื่อนๆได้มองเห็นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นปากแหวนลานของใหม่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมก็ชิดเข้ามาก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับครึ่งต่อครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทีนี้ ในเคสนี้นะครับผมจะเอานะครับแหวนลานไม่ใช่แหวนลานสิเอาแหวนชุดใหม่นะครับแหวน standard ชุดใหม่ที่ซื้อมานะครับประกอบกับเข้าไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะทำการสตาร์ทติดเครื่องดูนะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับรู้ว่าการที่เราเปลี่ยนเฉพาะแหวนงานจะจบไหมนะครับเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบนะครับเคสนี้นะครับผมก็ขออนุญาตทำการขัดทำความสะอาดกระบอกสูบสักนิดนึงนะครับรอบแรกนะครับผมจะใช้3ขาขัดนะครับเป็นกระดาษทรายเบอร์400ก่อนนะครับขัดไม่นานนะครับขัด10วิ20วิก็เอาออกแล้วเพื่อทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ นะครับผมก็จะใช้นะครับผมก็จะใช้ กระดาษทรายเบอร์1000นะครับเก็บงานอีกหนึ่งรอบนะครับก็ประมาณ30วิ40วินี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อเพิ่มความเงานะครับเพื่อนๆนะครับลบรอยบาดของกระดาษทรายเบอร์400นะครับเพื่อนๆก็นะครับหลังจากที่ผมได้ทำการขัดกระบอกสูบไปแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ร่องรอยรอยบาดรอยอะไรก็ยังเหลืออยู่เหมือนเดิมแหละนะครับแต่ว่าขัดทำความสะอาดเฉยๆนะครับเอานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังจากที่เราขัดกระบอกสูบเปลี่ยนแหวนนะครับเปลี่ยนแค่แหวนนะครับย้ำเปลี่ยนแค่แหวนนะครับประกอบเข้าไปแล้วผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆว้ารถขายหมูปิ้งพี่น้อง นะครับรถขายหมูปิ้งกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือเหตุผลนะครับที่นะครับหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับว่าเครื่องยนต์หลวมเปลี่ยนแค่แหวนได้ไหมปลอกสูบดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับบางท่านก็อาจจะบอกแค่ว่าเปลี่ยนแค่แหวนน่าจะจบงานนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับรถคันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนแค่แหวนไปนะครับเพื่อนๆอันนี้เปลี่ยนแหวนนะ เปลี่ยนแหวนไม่ได้ทำการคว้านนะครับเพื่อนๆผลปรากฏว่าควันท่วมรถเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆก็จะสงสัยอีกใช่ไหมว่า ควันเพราะน้ำมันค้างท่อหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเอานะครับถอดท่อเสียออกสตาร์ทให้เพื่อนๆดูกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนะครับจัดให้ครับ จัดให้เพื่อคลายข้อสงสัยนะครับเพื่อนๆเอา นะครับมาฟังเสียงมาเบิ่งเอาครับควันออกแล้วครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับนี่นะครับควันออกเห็นเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ควันไหลออกมาจากตัวเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆควันไหลออกมาจากตัวเครื่องเลยนะครับชัดๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับทีนี้ผมจะมาสรุปงานให้นะครับว่าทำไมแค่แหวนหลวมนะครับช่างถึงคว้านกระบอกสูบไปเลยนะครับทำไมนะครับแค่แหวนสึกหรอนะครับกระบอกสูบยังสวยอยู่นะครับช่างเขาถึงไม่เปลี่ยนแค่แหวนก็เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆนะครับกระบอกสูบนะครับเพื่อนๆจะมีนะครับสีดำคล้ำสลับกันกับสีขาวนะครับ สีดำคล้ำสลับกันกับสีขาวนะครับเป็นเส้นรอบวงนะครับเพื่อนๆนะครับจะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับนั่นหมายความว่ากระบอกสูบของเรานะครับเพื่อนๆกระบอกสูบของเราเป็นคลื่นลูกระนาดนะครับเพื่อนๆ พอกระบอกสูบเป็นคลื่นลูกระนาดนะครับด้วยความเร็วของลูกสูบที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลง นะครับ ลูกสูบนะครับจะไม่สามารถกวาดน้ำมันเครื่องลงมาได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับถ้าเรามองด้วยตาเปล่านะครับ เรามองไม่ออกหรอกนะครับว่า กระบอกสูบที่ว่าเป็นคลื่นลูกระนาดนั้นนะครับมันสูงต่ำมากน้อยกว่ากันแค่ไหนนะครับเพื่อนๆแต่ถ้า โรงกลึงใหญ่ๆเขาจะมีเครื่องมือวัดกระบอกสูบนะครับว่าจุดนี้นะครับกระบอกสูบโตเท่าไหร่จุดนี้กระบอกสูบเล็กเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆมันจะสลับกันไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับไอ้ลายเส้นพวกนี้นะครับเส้นแนวยาวเนี่ยนะครับรอยบาดแนวยาวตรงนี้นะครับทำให้ แหวนไม่สามารถกวาดน้ำมันเครื่องได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นรอยลึกลงไปนะครับนี่แหละนะครับเป็นสาเหตุที่ทำให้ นะครับน้ำมันเครื่องนะครับไหลขึ้นห้องเผาไหม้แล้วก็เผาไหม้ไม่หมดเกิดกลายเป็นควันออกท่อไอเสียนะครับหรือบางเคสเป็นน้ำมันเครื่องไหลออกท่อไอเสียเลยนะครับ เพียงแค่นะครับกระบอกสูบเป็นรอยเท่าเส้นผมแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นนะครับคำแนะนำก็คือนะครับอย่าเปลี่ยนแค่แหวนนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆทำการคว้านเพิ่มไซส์ของลูกสูบของกระบอกสูบไปเลยแล้วก็ ถ้ามีงบนะครับเพื่อนๆก็เปลี่ยนเสือสูบไปเลยนะครับเพื่อนๆ